ป่ะ
นะเริ่ม
สวัสดีค่ะ
ตัดเอาบ่ล่ะ
สวัสดีแม่นิค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีจ้าแม่นี่
ค่ะสวัส
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
แม่นิ คนดังคนเดิม
คนฝันแม่น
คนฝันแม่น
จ้า
ค่ะ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นเด้องวดนี้เพราะว่าบ่ได้เป็นโต
อันนี้เท่ากับ
เทิงมันก็ยังเพิ่งจะต่องวดเนาะ
ค่ะ แต่ว่า เอฟ ซี น่ะบอกให้ตามความฝันแม่นี่หลายก็เลยพอดีเมื่อนี้เห็นแม่นี่ก็เลยถามแม่นี่เลยว่า ฝันอยู่ฝันอยู่ก็เลยนี่ล่ะสิมาเว้าสู่
ฝันอยู่
เอฟ ซี ฟังมันว่าจ้า
ฝันเวลาเก่าคือตีสี่ประมาณตีสี่นี่แหละฝันแล้วก็ตื่นเลย
ฝัน
ความฝันนั่นคือจั่งว่าไปทางใดบ่รู้คือกัน ไปบัดนี้อั่นเพิ่นเฮ็ดโรงทาน
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดโรงทานบัดนี้โรงทานที่เฮ็ดนั่นเป็นขนมจีน เป็นขนมจีนก็เลยไปเฮ็ดให้อั่นพ่อศีลเพิ่นก็เลยถามกันว่าเอ้าโรงทานนี่อั่นผู้ใดเป็นอิหยังคือได้เฮ็ดโรงทาน เขาเจ้าเลยว่าโรงทานนั่นวันเกิดปู่นาคว่าซั้น
อืม
วันเกิดปู่นาคแล้วบัดนี้การปู่อายตนะก็ตายว่าซั้นเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่าอั่นพ่อพ่อนั่นจั่งซั้นก็เลยหูเมื่อขึ้นมามานั่งคิดใส่ความฝันเจ้าของอยู่ คือฝันแบบนี้คือว่าบ่ให้เป็นโตอะนะ
เพราะว่าทุกเที่ยนี่มันจะเพิ่นสิมาให้เป็นตัวเลขเลย
แม่นแม่นคันคันมื้อใดที่สิบ่ฝันเนี่ยตื่นมาก็คือฟ้าแปลนจั่งป่างเลยนะ
จ้ะ
จื่อหยังบ่ได้ แต่คันมื้อใดฝันน่ะก็สิฝันน้อยน้อย
ค่ะ
จำได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นคือสิจำได้เลยอะนะ
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่นฝันเห็นเพิ่นอายุเท่าใด
ผู้ที่ฝันเห็นน่ะเพิ่นอายุเพิ่นหกสิบปี แต่ว่าปู่อายตนะนี่เพิ่นเป็นปู่เนาะ
ค่ะ
ปู่ก็ตีใส่เพิ่นเป็นเก้าแม่นบ่
ค่ะเพิ่นตุย
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นตุยก็เลยตีใส่เก้าศูนย์
อืมอายุที่ว่าปู่นาคอันวันเกิดเพิ่นน่ะก็อายุหกสิบ
แม่น แม่น
ก็คือกลับหัวให้เลย
คิดว่า
หก
เพราะว่า
เพราะว่านั่นเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอั่นเป็นงานวันเกิดปู่นาค
ศูนย์เก้าศูนย์
ค่ะ
บัดนี้อั่นปู่อายตนะน่ะเพิ่นก็ตุยแล้วว่าซั้น
ค่ะ
เพิ่นว่า แต่ว่าหั้นบ่รู้ดอกว่าผู้ใดเว้าได้ยินแต่เสียงมา
มาแต่เสียง
แม่นมาแต่เสียงคือเก่า
งวดก่อนนี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษเด้ให้แต่ว่างวดนี้เป็นเสียงมาแห่งว่าแม่นตัวเลข
แม่น โอ้ขนหัวลุก <laughs>
เสียงมาเนาะค่ะเนาะ
เสียงเพิ่นมา
มาให้แต่เสียง
ก็เลยที่แรกก็ถามอยู่หันเหลียวหาเสียงผู้ใดเว้าอยู่ไสอั่นว่าวันเกิดปู่น่ะคือว่าปู่อายตนะก็ตุยแล้วว่านะ
ค่ะ
ก็เลยลุกขึ้นมามานั่งเด็กก็เลยถามว่าอั่นเลยถามมันพ่อบ้านอยู่เรือนล่ะว่าถามมันอายุปู่นาคให้แหน่เพิ่นอายุจักปีแล้วว่าซั้น
ค่ะ
บัดนี้อั่นปู่เลาก็เลยไลน์มาบอกว่าเลาอายุหกสิบปี
เกิดวันที่หนึ่งตุลา
เกิดวันที่หนึ่งตุลาบ่
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยอั่นบัดนี้ปู่อายตนะน่ะเพิ่นก็เป็นปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตีใส่เพิ่นเป็นเก้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอั่นเพิ่นตุยแล้วอะนะ ก็เลยว่าตุยแล้วก็มีแต่อั่นศูนย์เท่าตั่วเนาะ
ค่ะ
ก็เลยได้มานั่นล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เป็นโตดอกก็ลองเบิ่ง
ก็รอเบิ่งอีก
แม่น
แต่ว่าอันนี้เป็นเสียงเป็นเสียงผู้ชายแม่นบ่ค่ะ
เป็นเสียงผู้ชาย
แต่ว่าคุทุกเที่ยที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นได้มาเป็นตัวเลขไปเลยคำว่าเขียนให้ก็คือเพิ่นสิบอกเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเลย แม่นค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันบ่มีตัวเลขบ่มีหยังแต่เพิ่นมาบอกแต่ว่า
งวดนี้มันเป็นปริศนา
มันอาจสิต่องวดวันนี้วันที่สามหนึ่งเนาะ
แต่ว่าปริศนาก็ก็ชัดดีเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่ามันเป็นวันเกิดของปู่นาคแม่นบ่
ค่ะ
เป็นวันเกิดของปู่นาคแล้วบัดนี้ปู่อายตนะน่ะก็ตุยแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
แต่ว่าวันเกิดเพิ่นย้ำเพิ่นเน้นว่าวันเกิดป่ะค่ะวันเกิดปูนานี่วันที่หนึ่งเด้ถ้าจำได้
อืม แม่น
เพราะว่าเกิดตรงกัน
แม่นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง
ค่ะหนึ่งตุลา
แต่ว่าอายุเพิ่นน่ะหกสิบปี
หกสิบ แต่เพิ่นว่าวันเกิด
เพิ่นว่าวันเกิด
เอาให้ เอฟ ซีฟังเอานำ
ถ้าแต่ธรรมดาเราก็อายุเพิ่นน่ะหกสิบแต่ว่ารึสิขึ้นมาหกหนึ่งอยู่บ่อันนี้ก็คือบ่รู้แต่ว่าอั่นก็เอาหกศูนย์เนาะเพิ่นว่าเน้นมาว่าหกศูนย์
วันเกิด ค่ะ เอาตามแม่นี่แปลล่ะเพราะว่าแม่นี่ฝันแล้วแม่นี่ก็ตีออกมา มันก็แม่นคือกัน
แม่นี่ก็ตีเป็นหกศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์
อืม
แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าก็มาเอาเป็นหกเก้านำ
หกศูนย์เก้าศูนย์หก
มาจับใส่กันนี้
จ้ามาจับใส่กัน
เก้า
อ๋อตัวเลขแม่นี่เนาะค่ะ
ก็ก็รอเบิ่งว่าโค้งสุดท้ายสิเพิ่นสิให้ฝันเป็นโตบ่
ค่ะ เพราะว่าปกติแม่นี่สิมีฝันต่องวดแล้วก็ไปฝันโค้งสุดท้าย
ตามปกติเนี่ยถ้าแม่นี่ปล่อยไปแล้วจั่งซี้มันสิมีฝันนั่นคือคันเลขเข้าก็สิมีฝัน
ก่อนสิออกอีก ค่ะก็ต้อง
ฝันย้ำให้อยู่นั่นแหม
ไปรอติดตามไปอีกเนาะ
จ้า
จ้าอ่ะตัวเลขแม่นี่ที่จะให้ เอฟ ซี ไปหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนมีตัวใดแน่ก็จ้าอ่า
มาแล้วมาแล้วแม่นี่ฝันแม่นนะครับ
มาแววมาแวว
ออนไลน์ต่อ
บ่หลายโตจ้า
ตีจากความฝันนะครับ หกศูนย์เก้าศูนย์หกเก้านะครับ สามชุดนะครับ
เอาสองโตนี่ล่ะไปก่อน
ค่ะ แต่สำหรับแม่นี่มักตัวใดจับ
แม่นี่
แม่นี่มักทั้งสองแหม
มักตั้งหกศูนย์เก้าศูนย์
เพราะว่าธรรมดาเลขตัวนี้ก็มักซื้อทุกงวดอยู่แล้ว
จ้าอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ความฝันแม่นี่แต่ว่ากะบอกสู่ เอฟ ซี ฟังก็คือว่ามันบ่ได้เป็นโตทุกเทื่อ
แม่นจ้า
ที่แม่นีเพิ่นฝันได้เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขให้เป๊ะๆเลยแต่ว่าอันนี้แม่แม่นี่ก็ว่ามันก็ชัดเจนอยู่นะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าวันเกิดปู่นาค
วันเกิดปู่นาคแต่ว่าหั้นบ่เห็นคนที่บอกเดะเป็นเสียงมาคือเก่า
ค่ะ
เป็นเสียงเว้ากันแต่ว่าหั้นบ่เห็นคน
ว่าแม่ ค่ะแม่นีเพิ่นก็มีคนหัวลุกเนาะค่ะตอนเว้าหาเพิ่น
เอาไป
หรือเพิ่นสิอยู่มานำแม่นี่อยู่นี่ก็บ่รู้จักเนาะค่ะ
เอาลูกยัง ก็บ่รู้คือกัน
จ้ะ
แต่ว่าคันเราก็รอเบิ่งคันคันปล่อยไปแล้วบางเทื่อมันก็มีฝันให้ย้ำอยู่ให้อยู่
ค่ะ
คือจั่งงวดที่ผ่านมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลูกก็เอากุ้งมาให้อีกเนาะโค้งสุดท้าย
แม่น ลูกเอากุ้งมาให้ให้ก็ให้หลายเดะเต็มกะตาพู้นเดะงวดที่ผ่านมา
งวด จ้ะ
แม่นี่ฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
มีทั้งปลาทั้งกุ้ง
จ้ามีเทิงปลาเทิงกุ้งก็ตีใส่เก้าแปดโลดแหล้วปลากับกุ้ง
อืม
เก้าแปดกับแปดเจ็ด
แม่น
แม่นี่ก็เลยได้ทั้งสอง
ได้ทั้ง
งวด
แม่น
ได้
ที่ผ่านมา
ที่ตีที่ตีแปดเจ็ดงวดที่ผ่านมาเพราะว่าลูกมันตัวจออยู่แล้วอะนะ
ได้ทั้งตะลุม
จ้ะจอแจ็ค
เลยตีเป็นเจ็ด
อ๋อค่ะ
อืม เลยตีเป็นเจ็ดสามตัวก็ตีใส่เจ็ดแปดเก้าแล้วเจ้าของซื้อ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยมาแยกสองโตว
แม่นแยกสองตัวก็คือว่ามันตัวเดียวกันกับที่ปล่อยไปอยู่แล้วอะนะ
ตัดเลน
จ้ะ
ค่ะ วันนี้มั่นใจป่ะแม่
เป็น
ก็บ่ทันได้มั่นใจปานใดแต่ว่าคิดว่า
อืม
มันน่าจะแมน
เออเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นเดะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ป่ะเกือบร้อย
จ้า เพราะว่าเพิ่นให้ให้เป็นโตมาหลายงวดแล้วเพิ่นอาจจะให้เป็นปริศนาก็ได้
อื ม
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมั่นใจคือกัน
มัน มันก็แล้วแต่ดวงไผเนาะ
ค่ะ
จ้าแม่
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
ค่ะ
ตั้งแต่อันนี้มาเขาจังหวัดติดแล้วก็จ้ะ
อือมาตั้งแต่งวดห้าหก หกห้าห้าหกมาที่มันจักงวดแล้วล่ะ
หลายงวดอยู่ดีเนาะค่ะ
จักงวดแม่นี่
หลายงวดอยู่เดะเนาะ
ค่ะ หลายงวด สามสี่งวด
ตั้งแต่หาหกมาหลายงวดแล้ว
งวดห้าหก
สิบ่หางวดพุ่นบ่
ฟันแม่นแม่นี่ฟันแม่นกัน เอฟ ซีที่จะ
เพราะว่างวดงวดห้าหกน่ะ อั่นฝันว่านั่นน้องแพนน่ะตายก่อนสิตายน่ะบอกเลขห้าศูนย์กับห้าหก
ค่ะ
เลขเลยมาออกห้าหก
ค่ะ
ค่ะตอนนั้น
จ้ะงวดนี้ก็มันเกี่ยวกับปูนาคกับปูอายตนะที่อยู่ล้านถ้ำปูนาคเนาะ
แม่น แม่น
แม่นี่ก็เลยแปลตัวเลขออกมาให้ตามนี้เอาเดี๋ยวขอเบิ่งตัวเลขอีกรอบนึงนะคะแม่นี่
ย้ำตัวเลขนะคะ เอฟ ซี สำหรับความฝันของแม่นิฝันแม่นนะคะ
ย้ำตัว นี่จากน้อยนี่
หกศูนย์เก้าศูนย์ และ หกเก้า หกศูนย์
เก้านี่กันไว้นี่นี่เบิ่ง
เก้าศูนย์
แม่น
เนาะจ้ะ
และหกเก้านะคะเนาะ
กันไว้ถ้าเพิ่นกอดกันมา
ค่ะ
อือฮึ
อ่ะ
ตัวใดก็ห้ามันกอดกันมา
หกเก้าจ้า
โอเค
แล้วมันกอดกันมาอีกเนาะ
แม่น
ขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ